ใบพัดลมนะคะ ตัวนี้เป็นตัวดัดแปลงนะคะ รุ่นทั่วไปเลยนะคะ แบบนี้ใช้กับรถอะไรก็ได้นะคะ ที่เราสามารถนำไปดัดแปลงได้นะคะ จะมีทั้งหมดเดี๋ยวนับใบดูก่อนนะคะ นับใบดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ใบนะคะ ทั้งหมด เดี๋ยวเรามาวัดนะคะ ความกว้างนะคะ ความกว้างจากจุดนี้มาจุดนี้เลยนะคะ ใบยาวอยู่นะคะตัวนี้ ตรงวัดแบบนี้เลยนะคะ 42 เซนนะคะ แล้วก็ความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ วงในนะคะ จากนี้มานี้นะคะ ด้านในนะ โอเค จะได้15 เซนค่ะ ตัวกลมๆก็ 15 เซนนะคะ ส่วนรูนี่เราสามารถถ้าแบบ ไปดัดแปลงได้นะคะ เพราะว่าเอาระยะความกว้างนะคะ แล้วก็ วงในตรงนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ รุ่นดัดแปลงนะคะ ก็เป็นพลาสติกนะคะ พลาสติก ชนิดพิเศษนะคะ เขาจะเหนียวนะคะ